สวัสดีครับ วันนี้ผมมีหนุ่มๆมาแนะนำหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นชั้นหลานแม่จุกนะครับโอ้โหนานๆนานๆทีจะมีมาแบ่งนะครับ หลานแม่จุกขาวนะครับ สายนี้รับประกันเรื่องเบอร์แข้งเลยครับ นี่ครับ จุดเด่นอยู่ที่เบอร์แข้งนะครับ นี่ครับ ตีแรงแทงลึกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นไก่ที่มีจังหวะแล้วก็เหลี่ยมลีลาถือว่าดีมากๆเลยนะครับ นี่ครับ บุกได้ถอยได้นะครับ เข้าหานี่มีถ้าถ้าเกิดคู่ต่อสู้เข้าหาเนี่ย มีแข้งหน้าเตะตลอดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ไวนะครับ ตัวนี้ไวครับ ลูกหน้าดีนะครับ เก่งหน้าหงอนดึงคางได้นะครับนี่ครับ แล้วถ้าเกิดโดนบี้เยอะๆ ตัวนี้เป็นม้าล่อนะครับ จะออกวิ่งทันทีนะครับ ถ้าเกิดโดนบี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคู่คู่ต่อสู้เนี่ยไม่ได้บี้เยอะ เขาก็จะเป็นไก่ถอยเหลี่ยมขยับเตะธรรมดานะครับ นี่ครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดห้า ครึ่งนะครับ เกือบเกือบสองจุดหก ได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้แววดีเลยครับ ใครที่อยากเอาไปลองเล่นลองไปปั้นดูนะครับ ผมแนะนำเลยครับนี่ครับ สวยครับ รูปร่างดีจับสวยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้สิบใบแดงนะครับสิบใบแดงครับผม